Hello ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Notebook อีกเช่นเคยนะคะเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีแอปคู่ใจในการทำงาน หรือว่ามีแอปที่ใช้บ่อยๆเลยในการทำงานใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าสมมติใครยังไม่มีเนี่ยวันนี้เรามี แปด แอปที่เราใช้ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆ มาแนะนำทุกคนเนาะซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็น content creator ฉะนั้นแอปที่เราเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแอปที่ออกไปทางความ creative สักเล็กน้อยเนาะแต่ถามว่ามี part ของเอกสารความจริงจังไหมก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆย่อยๆอาจจะเป็นแค่แอปสองแอปอะไรอย่างนี้แต่ว่าแอปส่วนใหญ่ในวันนี้ แปด แอปเนี่ยก็จะเป็นแอปส่วน creative เนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะมีแอปอะไรมาแนะนำทุกคนบ้างไปดูกันเลย เรามาที่แอปโซนแรกเลยทุกคนนั่นก็คือโซน Decoration แล้วก็ไอเดียนั่นเองทุกคน ซึ่งจริงๆในโซนนี้สำหรับเราเนี่ยเราจะใช้ในการหาไอเดียในการทำคอนเทนต์หรือไม่ก็หา wallpaper หรือว่าอะไรสวยๆมาตกแต่ง iPad เนาะซึ่งแอปแรกที่เราแนะนำเลยก็คือแอป Pinterest นั่นเองทุกคน ซึ่งแอป Pinterest เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักน้องกันดีอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยเราจะแนะนำให้ว่าแอป Pinterest เป็นเหมือนแอปที่มีฟีดหน้าต่างหลายๆอันที่แบบเป็นรูปภาพเป็นการให้แรงบันดาลใจให้ไอเดียอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าแอป Pinterest เนี่ยค่อนข้างช่วยเราได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าเวลาเรานึกคอนเทนต์ไม่ออกหรือว่าต้องการหาของตกแต่งในปกคลิปแล้วเนี่ยเราก็จะมาพึ่งแอปน้อง Pinterest ในการหาสติกเกอร์ต่างๆที่เป็นของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆไปตกแต่งโน้ตเราไปตกแต่งปกคลิปเราอะไรอย่างเงี้ยงั้นถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าไอเดียคอนเทนต์ตันหรือว่าเป็นใครที่แบบเป็นฝ่าย creative แล้วรู้สึกว่าต้องการความ creative มากขึ้นเนี่ยเราจะแนะนำน้อง Pinterest มากๆเลยเนาะทุกคน ก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับ Pinterest มากๆเลยคือเขาสามารถแบ่งหมวดหมู่สิ่งที่เราชอบได้ด้วย คือถ้าสมมติทุกคนอยากเซฟสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยให้ทุกคนกดค้างไปที่รูปนั้น จากนั้นกดไปที่รูปที่เป็นลูกศรตัวอักษรปักลงที่เขาจะเป็นคำว่าเซฟ พอเราปล่อยปั๊บเนี่ยเขาก็จะเป็น playlist ขึ้นมาให้เราเซฟเลย ซึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ด้วยเนาะทุกคน อันนี้เราก็จะเลือกไปเซฟตรงเป็นของ My Dream แล้วกัน อ่า พอเราเซฟไปเป็นเรียบร้อยเนี่ยทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนแถบของโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้ พอเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอแต่เรื่องที่เราได้ทำการเซฟไว้อะไรเงี้ยทุกคน ฉะนั้นถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าต้องการให้ Pinterest เป็นหมวดหมู่เนี่ยก็สามารถแบ่งโฟลเดอร์ในสิ่งที่เราสนใจได้ด้วยเนาะทุกคน แล้วก็มาที่แอปต่อมาดีกว่าทุกคน ซึ่งเราต้องขอเมาส์ก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราไปเจอแอปนี้จากการเลื่อน Pinterest เล่นแล้วก็ไปเจอเขาโดยบังเอิญเนาะ แล้วเราเนี่ยกลับชอบเขามากๆเลย ซึ่งแอปเขาเนี่ยมีชื่อว่า Suffle นั่นเองทุกคน ซึ่งจริงๆแอป Suffle เนี่ยเขาเป็นแอปเครือลูกของทาง Pinterest อีกทีเนาะ เขาเป็นแอปที่เหมือนให้เราเข้าไปแล้วก็ไป ตัดแปะของที่เขามีให้ให้เป็นแบบพวก scrapbook เนาะทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่า scrapbook คืออะไรเดี๋ยวเราจะอธิบายให้แล้วกันว่าน้อง scrapbook เนี่ยเขาคืออะไรเนาะแต่ที่รู้ก็คือลักษณะที่เราเห็นข้างในเนี่ยก็คืองาน art แต่ละอันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับ scrapbook เลย ซึ่งจริงๆแอปนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยก็คือในเรื่องของอัตราส่วนนั่นเอง ถ้าสมมติใครใช้ iPad เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยเหมือนทำ support มาเพื่อแค่ iPhone เท่านั้นเนาะเพราะว่าตรงหน้าตาเขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เต็มเหมือนพวกแอปปกติเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติทุกคนจะเล่นน้องตัวนี้ได้แบบเต็มๆตาเนี่ยเราแนะนำว่าให้เล่นแบบแนวตั้งเนาะถ้าสมมติทุกคนเล่นใน iPad แต่ถ้าใครมีโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยทุกคนสามารถเล่นได้ตามปกติเลย ซึ่งวิธีการสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ยให้ทุกคนกดไปที่รูปบวกข้างล่าง ซึ่งเขาจะเป็นสีม่วงขาวแหละ แล้วคราวนี้เนี่ยพอเรากดไปแล้วเราก็จะได้กระดาษเปล่าๆมาแบบนี้ ถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่ายังไม่พอใจกับพื้นหลังสีขาวเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่กระดาษหนึ่งที แล้วก็เขาจะมีสีให้เราเลือกข้างล่างแบบนี้เลย ส่วนตัวเนี่ยเราจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำเลยเนาะเพราะว่าบางทีเวลา เอ ไอ Apple crop ตัดเนี่ยบางทีถ้าสมมติเป็นพื้นหลังสีขาว เขาจะชอบหลงเอาพื้นหลังติดมากับตัววัตถุที่เรา crop ตัดออกมาด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำว่าถ้าสมมติทุกคนอยาก crop ตัดแบบเนียนๆโดยที่ผิดพลาดน้อยที่สุดเนี่ยเราจะแนะนำเป็นน้องพื้นหลังสีดำมากกว่าเนาะทุกคน พอเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า done แล้วคราวนี้เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นพวกแถบเครื่องมืออะไรต่างๆ ซึ่งเราแนะนำแถบเครื่องมืออันที่ สาม เลยนั่นก็คือน้องสติกเกอร์นั่นเอง พอเรากดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้เราได้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะเลย ทุกคนอยากสามารถเลื่อนดูได้เลยว่าทุกคนอยากได้สติกเกอร์แบบไหนหรือว่าชอบสติกเกอร์ไหนเนี่ยทุกคนก็สามารถกดไปหนึ่งที จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถย่อขยายแล้วก็วางได้ทั่วกระดาษเลยแต่ถ้าสมมติทุกคนยังรู้สึกว่าเอ๊สติกเกอร์ที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยยังไม่ตรงกับธีมที่เราต้องการเท่าไหร่เนี่ยให้ทุกคนกดตรงคำว่า search ข้างบน ทุกคนสามารถใช้ keyword คล้ายๆกับแอป Pinterest ได้เลยเนาะเพราะว่า base ส่วนใหญ่ของแอปนี้เนี่ยเขาจะได้มาจากแอป Pinterest ก็คือเขาจะใช้ เอ ไอ ในการ crop ตัดรูปภาพจากแอป Pinterest แล้วก็เอามาลงในแอปนี้ให้เป็นชิ้นๆ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตกแต่งเนาะทุกคน หลังจากที่ทุกคน search ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นแต่ผลลัพธ์ที่ทุกคน search เลย คือเช่นเราเนี่ย search คำว่า teddy ซึ่งน้องเป็นตุ๊กตาเนาะเขาก็จะขึ้นแต่เป็นพวกสติกเกอร์ตุ๊กตาที่เขาเจ้าเนี่ยไป crop ตัดมาจากแอป Pinterest มาให้เราเนาะคนถ้าสมมติทุกคนถูกใจอันไหน ทุกคนสามารถกดไปที่เขาหนึ่งที แล้วก็ crop ตัดแบบนี้ได้เลย แค่นี้เนี่ยเราก็จะได้สติกเกอร์มาอยู่ในเครื่องของเราแล้ว ส่วนวิธีการส่งออกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ลูกศรชี้ทางข้างบนมุมขวาเนาะกดเข้าไปเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณ สอง ตัวเลือกเลยก็คือ ทุกคนจะโพสต์แบบสาธารณะ หรือว่าจะโพสต์แบบ private ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราจะโพสต์แบบ private เนาะพอเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยน้องก็จะไปอยู่ในแท็กของ private แบบนี้เลย ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะดูได้แค่งานตัวเอง แล้วก็จะไม่มีใครเห็นงานทุกคนเลยเนาะส่วนวิธีการเซฟลงเครื่องเนี่ยให้เรากดที่จุด สาม จุด แล้วก็เลือกคำว่า download wallpaper แค่นี้เนี่ยเราก็ได้สติกเกอร์ไปใช้น่ารักน่ารักในเครื่องแล้ว ซึ่งมาที่โซนต่อมาดีกว่าทุกคนนั่นก็คือโซน art นั่นเองทุกคน ซึ่งในโซนนี้เนี่ยเราจะใช้เขาในการทำพวกงานศิลปะหรือว่างาน art ต่างๆเนาะซึ่งเราจะใช้ในการทำพวกของตกแต่งคลิปหรือว่าปกคลิปอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็จะใช้โซนนี้ในการทำทั้งหมดเลย ซึ่งเราไปเริ่มที่แอปแรกกันเลยนั่นก็คือแอป Procreate นั่นเองทุกคน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแอปน้อง Procreate เป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะสำหรับเราเนี่ยเราใช้น้องมาตั้งแต่เปิดช่องเลยแหละ จนถึงตอนนี้เราใช้ Procreate มาค่อนข้างนานมากๆ แล้วก็ตอนแรกที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อตอนช่วงแบบก่อนเปิดช่องเลยด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นเราซื้อมาเราก็คิดว่าโอเค เราคงได้ใช้น้องแบบทำงานเล็กๆน้อยๆวาดรูปน่ารักน่ารักแต่สรุปแล้วก็คือพอเราได้มาเปิดช่องเนี่ยเราใช้เขาในการทำงานแบบเป็นหลักเลย หลายอย่างเช่นแบบพวกปกคลิป พวกของตกแต่งเนี่ยเราก็ทำใน Procreate แบบแทบทุกอย่างเลยทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าสมมติใครที่เป็นสาย Creation สายสร้างสาย Production เนี่ยแอป Procreate จะเหมาะกับคุณมากๆเลยแหละ วิธีการเพิ่มกระดาษหรือว่าสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ยให้ทุกคนกดไปที่รูปบวกที่มุมบนขวาสุดเนาะพอเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราเนี่ยอยากได้อัตราส่วนเท่าไหร่ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราจะใช้ไซส์ สิบหกต่อเก้า บ่อยมาก เพราะว่าเราจะใช้ทำพวกปกคลิป YouTube เนาะพอเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเข้ามาที่กระดาษหน้าเปล่าๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็เราขอเสริมอีกอย่างหนึ่งว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ใครหลายคนไม่รู้เนาะก็คือ Procreate เนี่ยเขาสามารถเปิดหน้าต่าง interface สว่างแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งวิธีการเปิดเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่รูปไขควงเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยให้เราตรงที่รูปที่เหมือนเป็นน้องสวิตช์เปิดหรือว่าตรงคำว่า perf เนาะถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็เขาเนี่ยจะอยู่ตรงอันแรกเลยก็คือเป็น Light Interface หรือว่า Interface สว่างในภาษาไทยเนาะ พอเรากดปิดเนี่ยเราก็จะได้หน้าตาดำๆแบบนี้ แต่ถ้าเรากดเปิดเนี่ยเราก็จะได้หน้าตาที่เป็นขาวๆแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งแอปนี้แน่นอนแหละก็ต้องเหมาะกับพี่ๆที่เป็นสาย creative สายออกแบบ หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปใน iPad เฉยๆก็ได้เนาะทุกคน แล้วก็มาที่แอปต่อมาดีกว่าทุกคนนั่นก็คือแอป Studio นั่นเอง ซึ่งแอปนี้เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการดีไซน์รูปแบบตัวอักษรนั่นเองเนาะ จริงๆเนี่ย Procreate สามารถทำเรื่องนี้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าพอเราได้มาใช้น้อง Studio เนี่ยเรารู้สึกว่า Studio เขาดูเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างเหมาะในการทำเรื่องนี้มากกว่า Procreate เนาะ ส่วนวิธีการเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เนี่ยให้ทุกคนกดไปที่รูปบวกสีดำข้างล่างได้เลย แล้วคราวนี้เนี่ยให้ทุกคนเลือกชนิดพื้นหลังว่าทุกคนเนี่ยอยากได้พื้นหลังประเภทไหนหรือว่าอยากได้พื้นหลังสีอะไรทุกคนสามารถเลือกได้เลยเนาะแต่ว่าอันที่เราใช้บ่อยแบบบ่อยสุดๆเลยก็คือเป็นพื้นหลังโปร่งใสนั่นเอง คราวนี้เนี่ยพอเราเลือกชนิดพื้นหลังเสร็จแล้ว ให้เรามาเลือกที่อัตราส่วนต่อได้เลย ถ้าสมมติทุกคนชอบอัตราส่วนที่เขาให้มาตอนนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าใครต้องใช้ในการทำงานอื่นเช่นเราเนี่ยทำ YouTube แล้วเขาต้องใช้อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า แอปนี้เนี่ยเขาก็มีให้เราได้เลือกใช้เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะใช้อัตราส่วนนี้ค่อนข้างบ่อยเลยเนาะในการทำคลิป แล้วคราวนี้เนี่ยให้ทุกคนกดที่เครื่องหมายติ๊กถูก พอทุกคนกดแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามาที่หน้าตาของงานเราแบบนี้เลย ซึ่งถ้าสมมติทุกคนดูการวาง layout หรือว่าวางเครื่องมือของเขาเนี่ยเขาดูเป็นแอปที่เหมาะในการออกแบบตัวอักษรมากกว่าแอป Procreate มากๆเลยทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่ดูเทคโนโลยีมีช่องเราบ่อยๆเนาะก็จะรู้ว่าแอปนี้เนี่ยเราใช้ในการทำหัวข้อได้บ่อยมากๆเลย ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติใครอยากหาแอปที่ดีไซน์ตัวอักษรแบบเร็วๆ แล้วก็สวยงามเนี่ยแอปนี้น่าจะเป็นแอปที่เหมาะกับทุกคนมากๆ เพราะว่าเขาทั้งใช้ง่ายแล้วก็รวดเร็วเนาะทุกคน มาที่โซนต่อมาดีกว่าทุกคนนั่นก็คือโซน Document หรือว่าโซนเอกสารนั่นเองทุกคน ซึ่งในโซนนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นโซนในการทำพวก Storyboard แล้วก็สคริปต์ต่างๆ ในการทำวิดีโอของเราเนาะ ซึ่งเราไปเริ่มที่แอปแรกดีกว่านั่นก็คือแอป Note นั่นเองทุกคน ซึ่งแอป Note ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือน้องแอป Note สีเหลืองนั่นเองทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่งานที่เราทำในน้องแอป Note สีเหลืองก็คือเป็นพวกของการพิมพ์สคริปต์แล้วก็ทำพวกงานที่แบบเกี่ยวกับเอกสารเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะทำในน้องแอป Note สีเหลืองซะส่วนใหญ่เลย แต่สมมติในเรื่องของการจดเนี่ยเราไม่แนะนำให้ทุกคนใช้น้องแอปโน้ตสีเหลืองเท่าไหร่แล้วก็จะแนะนำไปในทาง GoodNotes มากกว่าเนาะเพราะว่า GoodNotes เนี่ยเขาเหมือนเป็นแอปที่ดีไซน์มาเพื่อการจดแบบโดยเฉพาะเลยถ้าสมมติมาที่น้องแอปโน้ตสีเหลืองเนี่ยเราเคยจดแล้วเราก็เคยทำ storyboard ในนั้น ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแอปที่ใช้แล้ว iPad เราค้างแล้วก็ร้อนบ่อยมากๆ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราไม่มีเหตุจำเป็นหรือว่าไม่มีเหตุอะไรที่ต้องหยิบ Quick Note ขึ้นมาใช้เนี่ยเราก็จะไม่ใช้แอปโน้ตสีเหลืองในการจดเลย แล้วก็จะไปพึ่งน้อง GoodNotes ในการจดแทนเนาะทุกคน แล้วก็มาที่แอปต่อมาดีกว่าทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแอปติด iPhone iPad อยู่แล้วเนาะ ก็คือแอป Freefrom นั่นเองทุกคน ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าจริงๆแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่เราให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เป็นแอปติดเครื่องที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาก็เหมือนเป็นแอปที่ออกแบบมาเพื่อการเขียนเหมือนกัน เขาจะมีกระดาษที่แบบกว้างมากๆให้ทุกคนเนี่ยได้ลงไปเขียนเนื้อหาเขียนอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะทำ storyboard ในแอป Freeform นั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาเป็นแอปที่เขียนแล้วค้างน้อยมากๆ แล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสในการค้างเลยทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าสมมติทุกคนไม่อยากเสียเงินในการไปหาพวกแอปที่แบบจดโน้ตเยอะๆอะไรเงี้ย เราแนะนำว่าแอป Freeform น่าจะเป็นแอปหนึ่งที่ช่วยทุกคนทำงานได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแอป Freeform สำหรับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเขายังไม่สามารถ replace หรือว่าแทนที่น้องแอป GoodNotes ได้แล้ว เพราะว่าแอป GoodNotes สำหรับเราเนี่ยถือว่าเป็นแอปจดโน้ตที่ดีแบบมากๆแล้วในการใช้งานของเราเนาะ แล้วก็มาที่โซนสุดท้ายของเรากันดีกว่าทุกคน ซึ่งโซนนี้เนี่ยสำหรับเราเป็นโซนที่สำคัญมากๆเลยก็คือโซนการตัดต่อหรือว่า editing นั่นเองทุกคน แน่นอนแล้วว่าเราเนี่ยเป็น content creator ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งของเราในการทำคลิปเลยก็คือการตัดต่อเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีแอปตัดต่อมาแนะนำทุกคนอย่างแน่นอน ซึ่งแอปแรกที่เราจะเอามาแนะนำในวันนี้เลยก็คือน้อง Lumafusion นั่นเองทุกคน ซึ่งเราเนี่ยขอแชร์เลยว่าแอป Lumafusion เนี่ยเป็นแอปที่ใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นแอปที่ราคาแพงที่สุดที่เราเคยซื้อมาเลยเนาะเขาเนี่ยเป็นแอปตัดต่อแรกๆที่เรายอมลงทุนซื้อเพราะว่าเราอยากอัปเกรดคุณภาพของงานคลิปวิดีโอเรา ซึ่งพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเป็นแอปที่ดิบมากๆเลยทุกคนคือเขาเนี่ยมีลูกเล่นให้เราใช้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ลูกเล่นแต่ละอันมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าตัวแอปอื่นๆที่ถูกปล่อยออกมาเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยจะไปเด่นในเรื่องของคุณภาพงาน แล้วก็การเกลี่ยสีซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครเป็นคนที่ตัดงานเน้นคุณภาพไม่เน้นแบบลูกเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่าลูกเล่นเนี่ยทุกคนอยากเอาเข้ามาทีหลังก็สามารถทำได้เนาะแต่ถ้าสมมติใครไม่ได้เน้นตรงนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าแอป Lumafusion เป็นแอปที่ค่อนข้างเหมาะในการทำงานมากๆเลยเนาะแล้วก็หลังจากที่เราใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วเราก็จะเจอปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของอาการแอปค้าง ซึ่งอาการแอปค้างเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวแอปโดยตรง มันเกิดจาก iPad เราประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าปัญหาซะส่วนใหญ่ที่เกิดจากการค้างของแอปอะมันเกิดจากการที่ iPad เราพื้นที่เต็ม เพราะว่าเราเนี่ยทำงานไว้ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยแอป Lumafusion ก็คือกินพื้นที่ iPad เราไปหลายแบบประมาณหลายร้อยกว่ากิกแล้ว ฉะนั้นถ้าสมมติใครจะใช้แอป Lumafusion เนี่ยก็ต้องทำการ manage จัดการพื้นที่ให้ดีในการตัดต่อแล้วก็การใช้งานน้องเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกคนอาจจะมีคำถามตามมาอีกว่า แล้วแอป Lumafusion มันดีที่สุดจริงๆหรอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มี สอง แอปแบบใหญ่ๆ แล้วก็ดีๆลงมาอยู่ใน iPad แล้วก็คือน้องแอป DaVinci Resolve แล้วก็ Final Cut Pro เนาะ ซึ่งสองแอปนี้เนี่ย ถ้าสมมุติทุกคนลองเอาคุณภาพงานหรือว่าการใช้งานเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Lumafusion แล้ว เรารู้สึกว่า สอง แอปนี้ยังไงก็กินขาดแน่นอน แต่ปัญหาที่เราตามมาก็คือ สอง แอปนี้เนี่ยเขาไม่มีการจ่ายถาวร เพราะว่าเขาจะมีในการจ่าย subscription รายเดือนไม่ก็รายปีแค่นั้น ถ้าสมมติทุกคนจะใช้เนี่ยก็ต้องไปทำการ subscription นู่นนั่นนี่อีกแหละ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากรับผิดชอบการ subscription เยอะจนเกินไป เราก็เลยทำการใช้แอปน้อง Luma เนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยซื้อครั้งเดียวจบเลยทุกคน แล้วก็มาที่แอปต่อมาดีกว่า ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าแอปนี้เป็นแอปที่ค่อนข้างฮอตฮิตแล้วก็ยอดนิยมในปัจจุบันเลยก็คือแอป CapCut นั่นเองทุกคน ซึ่งเราเชื่อเลยว่าแอป CapCut เนี่ยน่าจะเป็นแอปที่ทุกคนได้ยินผ่านๆหู หรือไม่ก็กำลังใช้อยู่เนาะ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าแอป CapCut เนี่ยเป็นแอปที่ค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็ทำให้คลิปของเราน่ารักขึ้นมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้แอป CapCut เนี่ยเขาไปบุกทางฝั่ง macOS แล้วก็ฝั่ง Windows เป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นถ้าสมมติใครใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะสามารถตัด CapCut ได้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าแอป CapCut เนี่ยเราเริ่มเห็นพวกพี่ๆยูทูบเบอร์พวก TikToker ใช้แบบค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็คุณภาพวิดีโอที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครกำลังวางแผนว่าต้องการเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยแอป CapCut น่าจะเป็นแอปแรกๆที่เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอเลยแหละ ซึ่งเราขอแชร์เลยว่าในตอนที่เราเริ่มทำช่องแรกๆ แล้วเรายังไม่มีน้องแอป Lumafusion ที่เราใช้ในการตัดต่อเนี่ยเราก็ใช้น้องแอป CapCut ในการตัดต่อนี่แหละทุกคน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคลิปเรามีความยาวประมาณ ห้าถึงแปด นาที แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ยาวสู้ในปัจจุบันนี้ที่คลิปทะลุแบบ สิบ นาทีไปแล้วอะไรเงี้ย ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าความยาว ห้าถึงแปด นาที ก็ถือว่าเป็นความยาวที่มากที่สุดที่เราเคยทำแล้วเนาะทุกคน ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ใช้งานของเราก็คือเขาเนี่ยเป็นแอปที่ค่อนข้างไม่ค่อยเหมาะกับการตัดวิดีโอแนวแบบยาวๆเท่าไหร่ อันนี้เราขอระบุว่าใน iPad เนาะไม่ใช่ใน พี ซี ใน พี ซี อาจจะแบบเหมาะกับการตัดวิดีโอยาวมากกว่า แต่ว่าในพวก iPhone iPad เนี่ยก็จะอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ใส่เอฟเฟกต์ใส่ตัวอักษรค่อนข้างเยอะทำให้บางทีโปรเจกต์เรามันค้างแบบค่อนข้างบ่อย แล้วก็บางทีไฟล์เราก็หายไปจากน้องโปรเจกต์เราเลย แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าแอป CapCut อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะกับการตัดคลิปยาวเท่าไหร่ในน้อง iPhone iPad แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะไปเหมาะกับการตัดคลิปสั้นๆที่แบบเป็นพวกคลิปตาม ไอ จี Reel หรือว่า TikTok หรือว่าจะเป็นคลิปยาวก็ได้นี่แหละ แต่ว่าเป็นคลิปยาวที่อาจจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เยอะ เป็น vlog เป็นอะไรอย่างนี้แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เราก็มองว่าเขาก็สามารถพอตัดต่อได้อยู่แหละทุกคน นี่ก็คือทั้งหมด แปด แอปที่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยรวบรวมมาเป็น แปด แอปที่เราทำการใช้งานจริงๆ แล้วก็ใช้งานบ่อยด้วยเนาะ เราหวังว่าทุกคนน่าจะได้แบบแอปชอบติดไม้ติดมือกลับไปไม่หนึ่งก็สองอัน แล้วก็ไปโหลดตามกันเนาะทุกคน แล้วก็ถ้าถามว่าแอปที่เราชอบที่สุดก็ต้องยกให้น้องแอป Suffle เลย เพราะว่าเขาเป็นแอปที่มีความ creative แล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลยเนาะทุกคน วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วจ้ะ เจอกันใหม่นะ